ป้าป้านะ
กินได้เปล่าใส่กิริตจ้ะ
สิกลิกา
อืม ใครจะกินกิริต
นู่นน่ะ
หนูนาค่ะ
นู่นน่ะค่ะ สวัสดีพ่อแม่นะ
สวัสดีครับป้าป้านานา
ต่อไปค่ะจะพักกันนั่นนะน้องตาโตแล้วนะ
พูดดีๆนั่งดีๆ
อันนี้อะไรมาม่า
เห็ดหูหนู
นู่นน่ะ
นั่งดีๆที่ไม่เห็นเลยเนี่ย
มามีให้นุ่นให้นุ่นกินอันนี้ไหม
นี่เห็ดหูหนู
มันกินได้เหรอ
กินได้ค่ะ
กินได้ตรงนี้เหรอ
อืม
อะ ไหน นายกินได้ได้เหรอ
กินได้
ให้น้องจะกินไหม
อืมกินดูสิ
ฮะ
อืม
เออ
อืม เดี๋ยวมาทำทำปอเปี๊ยะให้ เนี่ย ต้มมามัก เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูตอนตอนเราไปเก็บเราไปเก็บมันเนี่ยที่มันขึ้นอยู่ตับไม้เก็บเก็บมาแล้วก็
ต้อง
ตับระวังลงระวังหล่น แล้วก็ลวกไม่ใช่ลวก
มี
ยำ
จ้า
โอเคแล้วก็ลวกกิน
พอแล้ว
โอเคพอแล้ว
หนูน่ากลัวน้ำด้วย
กลัวอะไรคะมันเห็ดหูหนูจะไปกลัวมันทำไม มันเป็นเห็ดไม่ใช่สัตว์ รู้เปล่า ฮะ อันนั่งดีๆตกลงจะให้ทำไหมเนี่ย ฮะ เห็ดหูเห็ดไอ้กิริต จอด หน้าจอดเอาให้จอด แฟนคลับอยู่กกสุมแพ มือสิมาแล้วเอากิริตมาให้กับใหญ่อีหยังเนาะข่อยก็ลืมใหญ่
อยากจะ kill it kill it จะจะจะอยากจะ
แล้วหนูจะกินไหมคะนี่กิริตเนี่ย
อืม
อ่ะ
อะไรจริงตรงมา
ฮะ
อะไรจริงตรง
ติ๊งต้อง
อืม
ติ๊งต้องเป็นคำพูดที่เราสนิทกันเราถึงคุยกันถ้าเราไม่สนิทกับใครเราจะไปพูดเขาเพราะเขา
ที่เบลที่เบลนี่ตอนนู้นจริงตรงเหรอ
อืม
ที่เบลนั่นเหรอ
ค่ะ พูดเฉพาะคนที่เราสนิทหยอกเล่นคุยกัน ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราไปพูดไม่ได้เข้าใจไหมคะ
อืมไม่มี
อะไร ถ้าเราไม่สนิทไม่คุ้นเคยพูดกันเล่นๆเราจะไปพูด อืม นั่งดีๆระวังกิเลสมัน อันนี้นั่นแหละ
โอเค
อืม You you understand what I said?
อืม
Uh, What you understand? Can you explain
อืม
what I say? What you ฮะมาม่าบอกว่ายังไง
ไม่รู้เสีย
อะไรนะคะ
ไม่รู้เสีย
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิคะ
ไม่รู้สิคะ
อืม
บ้านมีคนนู้นมาเยเป็นอ้วน
ไม่ได้อ้วน
อ้วน
อ้วนตรงไหน
อ้วนตรงนี้
เหรอ แล้วอ้วนแล้วต้องกินอะไร
กินขี้เหลี่ย
กินจิ้งหรีด
อืม
อ้วนแล้วต้องกินจิ้งหรีด
เอ๊ะกินน้ำกินน้ำ
อืม ถ้าอ้วนแล้วต้องกินอะไรคะ
ไม่รู้เสีย
โอเค
หนูทำไมมาม่า
เอากินอะไรเหมือนป๊าป๊ากินน่ะ
เออ
ป๊าป๊ากินอะไร
ที่ที่อันนี้ไหม
อ่ะ เอ๊ะ ไทสัน คัม
ที่เอออันนี้ไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ข้ามาพูดกับปันไปแล้วไปมาปิดคลิปทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่คุยอ่ะ บอกว่าจะคุยกับป้าป้าเนี่ยนะ
เอาไหม
ฮะ
อะไรมาม่าเข้าไหม
อืม
เข้า
เดี๋ยว
อ๋อแล้วก็กินข้าว
ว่าเราต้องกินอะไร
วะ
ว่าเราต้องกินอะไร ที่ป๊าป๊ากินน่ะ
ยูเบีย
อืม
ยูบีไม่เข้าเข้า
อืม อืม แล้วมาม่ากินด้วยไหมอะ
มา
มาม่ากินด้วยป่ะ
เข้าเหรอ
ไม่
อายุไปเหรอ
อืม
กินได้นอนกินได้อะ
หนูนาไม่ได้กิน กินแต่ป๊าป๊ากับมาม่าป๊าป๊ากำลังกินต่อ
ป๊าป๊าเป็นอ้วนหนูนะไม่เป็นอ้วน
อืม
ป๊าป๊าเป็นอ้วน ป๊าป๊าเป็นอ้วนแบบนี้
อืม
ไม่ป๊าป๊าไม่เป็นอ้วนแบบนี้หนูไม่กลัว
อืม
โอเค
โอเค